มาครับคุณผู้ชม คลิปนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ Vios เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันครับ สดๆเลยสภาพแรกรับเลยนะครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีขาวคุณผู้ชมฮะแล้วเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน โล ใครที่มองหา Vios ตัวรองท็อปสีขาวสักคันหนึ่งหาไมล์หลักหมื่น คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนได้ปี ยี่สิบเอ็ด ด้วยนะครับแล้วฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนอยู่แค่ หกพันแปดร้อย บาท คลิปนี้เหมือนเดิมครับ ผมรีวิวให้ดูรายละเอียดทุกซอกทุกมุมหัวน็อตเม็ดอาร์คทุกจุดเลย ดูคลิปนี้จบนะครับ พร้อมกับกดไลค์ผมรับประกันได้ว่าพี่จะเห็นรถแบบทุกอณูรูขุมขนที่ผมให้ดู เหมือนเดิมเลยฮะรีวิวเหมือนเดิมเลยครับ แล้วตามกันไปดูให้จบครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันแปดร้อย หรือจะสดก็ได้ไปฟังราคากันในคลิปไปครับยางปี ยี่สิบห้า ด้วยโคตรคุ้ม สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆทุกคนที่สนใจ Vios มือสอง ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมฮะ บิว Vios มือสอง พบกันกับผมบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยครับ คุณผู้ชมครับ มีรถเข้าใหม่มาหนึ่งคัน อยากจะนำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมมากครับ เพิ่งเข้ามาถึงบริษัทแบบสดๆร้อนๆฮะ คันข้างหน้าคุณผู้ชมนี้ครับ ทะเบียน หนึ่ง ขอไข่รอเรือนะครับ สองศูนย์สามเก้า เป็น Vios ตัวรองท็อปครับ ที่ออปชั่นมันครบถ้วนหมดทุกอย่างแล้ว เรียกว่าเพียบพร้อมทุกการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับเรากำลังอยู่กับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ และคันนี้คุณผู้ชมฮะ ไฮไลท์ที่ห้ามพลาดเด็ดขาดเลยคือเลขไมล์ครับ หนึ่งเลยนะ รถเป็นรถปี ยี่สิบเอ็ด เป็นรถที่ปีใหม่เลยนะครับ รถแค่ สี่ ปีนะครับ กับเลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน โลเท่านั้น คุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะครับ Vios คันนี้ฮะ ไมล์แค่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน โลหลายคนตามหา Vios สีขาวเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ ที่ติดต่อผมมาเนาะ พี่ๆที่เป็น เอฟ ซี ดูกันอยู่นะครับ คลิปนี้ห้ามพลาดดูยาวๆ ดูให้จบ รถเข้ามาใหม่ เดี๋ยวผมพาดูสภาพโครงสร้างทุกจุดเหมือนเดิมครับ เหมือนกับว่าพี่เดินมาดูรถเองที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ วันนี้เราอยู่ที่เพชรยนต์สาขาใหญ่กรุงเทพมีนบุรี ซอยเสรีไทยหกสิบแปด แยกหนึ่งนะครับ เรามาดูพร้อมๆกันเลยดีกว่า กับราคาตั้งขายอยู่เพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท ผมตีไว้ว่าอ่า ผมตีให้ หกพันแปดร้อย แล้วกันนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันแปดร้อย บาทนะครับ ตลอดอายุสัญญา นะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ลูกค้ากลุ่มอาชีพข้าราชการรัฐวิสาหกิจ พนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมนะครับ เอาดอกเบี้ยพิเศษแบบนี้ไปได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเครดิตดีเนี่ยอาจจะเหลือเพียงแค่ สองจุดหกเก้า ด้วยซ้ำนะครับ ในเรื่องของดอกเบี้ยนะ ต่างจังหวัดออกรถได้ครับ ผมมีบริการฝากเซ็นให้ถึงที่นะครับ แล้วเวลาเราในเรื่องของคุณภาพรถนะครับ ชี้แจงนิดนึง เดี๋ยวเราจะมี inspection นะครับ เข้ามาตรวจสภาพรถเนี่ย สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนะครับ จะมีใบเซอร์ตัวรถออกให้ขึ้นเว็บไซต์ของทางธนาคารเลยว่ารถเนี่ยเราผ่านการตรวจสภาพจาก inspection นะครับ บริษัทมาตรฐานสากลเนี่ยของประเทศไทยนะฮะเข้ามาตรวจสภาพรถให้เราเรียบร้อยแล้ว สองร้อยเจ็ดสิบสี่ จุด เดิมแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้า ดาวเกรด A ตรงนี้เดี๋ยวมีให้ดูนะครับในเรื่องของความสบายใจอ่ะมาดูรถดีกว่า ไม่รอช้านะครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid สีขาวที่ใครหลายคนตามหานะครับ คันนี้เริ่มที่ตำหนิก่อน ถามว่ามีตำหนิตรงไหนผมจากที่ผมเดินดูนะครับจะมีตรงนี้แก้มคิดว่าน่าจะทำสีมาดูแล้วมันเงา นะแก้มเดิมไหมแก้มเดิมครับแก้มเดิมไม่ได้เปลี่ยนนะฮะแต่คิดว่าน่าจะมีการเก็บริ้วเก็บรอยในเรื่องของตัวแก้มชิ้นนี้มาเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนหน้านี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูท้ายคลิปเนี่ยจะเปิดห้องเครื่องให้ดูอีกทีนึงในเรื่องของตัวแก้มตัวนี้ไป confirm กันอีกรอบนึงว่ามีการถอดเก็บตรงเก็บสีเก็บงานจริงหรือเปล่านะครับที่เหลือก็เดิมๆหมดเลยนะ เท่าที่ดูนะรถเป็นปี ยี่สิบเอ็ด นะครับเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น ห้ามพลาดเลยนะครับสำหรับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid นะครับไฟหน้ามันจะได้เป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยหมดแล้วนะครับมีไฟตัดหมอกให้คู่หน้านะฮะแล้วก็ Daytime Running Light ตัวนี้มีอ่าเป็น แอล อี ดี นะครับมีให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับก็เรียกว่าเป็นโฉมเดียวกับตัวท็อปเลยด้านหน้าเนี่ยไม่มีอะไรแตกต่างนอกจากไฟตัดหมอกนะฮะไฟตัดหมอกของตัวท็อปเนี่ยมันจะเป็นแค่หลอด แอล อี ดี แค่นั้นเองนะครับส่วนตัวรองท็อปคันข้างหน้าคุณผู้ชมเนี่ยมันเป็นหลอดฮาโลเจนหลอดไส้ อ่ะแค่นั้นเลยที่เหลือเหมือนตัวท็อปทุกระเบียบนิ้วนะครับออกรถกับผมได้อะไรบ้างคันนี้ผมแถมฟรีครับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปี สองหมื่น กิโลเมตรเข้าศูนย์โตโยต้าไม่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน โอ้โหคุณผู้ชมแล้วยังได้ประกันเครื่องเกียร์ไปอีกอะนะผมบอกได้เลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนครับยางครับเป็นปี สองพันยี่สิบห้า เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนครับยางปียี่สิบห้ายางกิ๊บกิ๊บดอกยางร่องยางคือเหลือเต็มร่อง นี่ใช้ยาวๆนะครับกู๊ดไลท์นะครับใช้ไปอีกสามปีห้าปีได้นะครับนี่ล้อแม็กครับแม็กเดิมโรงงานแม็กเดิมของ Toyota เลยของ Vios เลยนะครับดิสเบรกสี่ล้อนะครับดิสเบรกทั้งสี่ล้อเรียบร้อยแล้วซุ้มล้อเบ้าโช้คเดิมๆครับทุกจุดเบ้าโช้คมีส่วนของ mark สีโรงงานที่เป็นสีขาวติดอยู่นะครับซุ้มล้อก็ไม่มีการแกะการแงะมีฟงมีฝุ่นบ้างเนาะเพราะว่ารถผมเพิ่งเข้ามาเลยนะครับรถเพิ่งเข้ามาเลยมีแต่ล้างน้ำเปล่าอย่างเดียวเนาะแล้วก็เอาเอาเขาเรียกอะไรอะเอาน้ำยาทายางมาทายางให้มันดูแบบว่าดูดำแค่นั้นเองนะครับที่เหลือยังไม่ทำอะไรเลยยังไม่ได้เก็บริ้วเก็บรอยอะไรทั้งสิ้นมาสภาพนี้นะครับฟิล์มติดมาให้เรียบร้อยแล้วกระจกเนี่ยเดิมแท้โตโยต้าไล่ตั้งแต่บานหลังเลย โตโยต้านะครับโตโยต้าฟิล์มเนี่ยมองเข้าไปมองไม่เห็นเลยเหมือนจะเป็นฟิล์มอ่าฟิล์มเซรามิกนะครับ เนี่ยโตโยต้านะมองแทบไม่เห็นเลยข้างในนะครับแต่พอเปิดประตูมาปุ๊บเป็นไงคุณผู้ชมใสสว่างดูฟิล์มใสสว่างกิ๊บๆแบบนี้ นะครับ สว่างในมืดนอกนะสำหรับฟิล์ม Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ครับข้อดีตัวรองท็อปนะครับจริงๆแล้วมันคือรุ่น G นะแต่เป็นอ่าแต่ถ้าเป็นตัว G เนี่ยมันจะเป็นเบาะผ้าเนาะรุ่น Mid เนี่ยเขาก็ up size ขึ้นมาเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับที่เหลืออุปกรณ์ครบครันครับจอกลาง touch screen แอร์ auto พวงมาลัย multifunction มีปุ่มให้กดนะเพิ่มเสียงลดเสียงเป็นโหมดเปลี่ยนคลื่นวิทยุนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูที่ฝั่งคนขับอีกทีหนึ่งนะครับฝั่งซ้ายนี่ผมขอไล่รายละเอียดโครงสร้างรถกันก่อนนะครับประตูฮะเดิมๆนะประตูซ้ายเดิมๆเลยเม็ดอาร์สปอตต่างๆนะครับซีลเล็บจิกเข้าอ่าจิกให้ดูนะครับเล็บจิกเข้าปกตินะเปื้อนฟงเปื้อนฝุ่นบ้างนะครับสีขาวยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดอะไรก็จะมีรอยมีเปื้อนฝุ่นเป็นเรื่องธรรมดาเนี่ยเนาะแต่ที่ให้ดูคืออะไร โครงสร้างครับดูโครงสร้างครับนี่หัวน็อตไม่มีรอยขยับ นะครับได้เห็นรถตั้งแต่ต้นน้ำนะครับเนี่ยเห็นตั้งแต่ต้นน้ำเลยว่ารถเนี่ยมันไม่ได้ชนหนักมานะมันไม่ได้บุบตรงไหนมานะมันไม่ได้แบบว่าท้ายยุบอะไรมานะเราได้สภาพนี้แต่เราจะไปขัดเกลาในเรื่องของริ้วรอยความสะอาดเนี่ยอย่างเงี้ยเนาะมันเป็นรอยขนแมวเป็นรอยเล็บอย่างนี้ใช่ไหมฮะอ่ะเราก็ไปจัดการตรงนี้ให้แล้วก็เอามาตั้งขายพร้อมให้คุณผู้ชมรับชมกันอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ถ้าใครสนใจรีบโทรมาก่อนนะครับมีแค่คันเดียวสีขาวไมล์หลักหมื่นตอนนี้นะนะครับปียี่สิบเอ็ดครับแผ่นเพจแท้ๆเลย นะครับแผ่นเพจไม่ลอกไม่ถลอกปียี่สิบเอ็ดเลขไมล์เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน เดี๋ยวพาไปดูฝั่งคนขับแล้วก็ท้ายคลิปเนี่ยผมจะเปิดหน้าห้องเครื่องให้ดูฟังเสียงเครื่องยนต์ต่างๆด้วยนะครับอดใจรอกันสักครู่ดูกันให้จบนะครับใครที่สนใจดูยาวๆนะครับก่อนที่จะ รับชมไปเรื่อยๆเนี่ยฝากกดติดตามให้นิดนึงนะครับพี่ๆที่สนใจ Vios มือสองหรือยาริสนะครับพี่กดติดตามไว้ได้เลยนะครับช่องบิว Vios มือสองเนี่ยนะครับกับบิวเพชรยนต์นะครับผมจะรวบรวม Vios ทั้งบริษัทเพชรยนต์นะครับไว้ในช่องนี้นะทุกคันที่เข้ามาใหม่ทุกคันที่มีในสต็อกพี่จะได้เห็นผ่านในช่องบิว Vios มือสองแบบเรียวๆแบบการถ่ายคลิปวิดีโอให้ดูละเอียดแบบนี้นะครับเหมือนพี่มาเดินเล่นที่บริษัทเพชรยนต์เพื่อจะมาดู Vios เองเลย นะครับเดี๋ยวผมทำเป็นสารบัญ Vios ไว้ให้นะใครที่สนใจติดต่อมากดติดตามไว้เวลาดูนะครับรบกวนนิดนึงในระหว่างที่เราดูอยู่นะครับมันจะมีกดอ่ากดปุ่มไลค์นะกดนิ้วโป้งเนี่ยกดให้ผมทีนึงนะครับพี่ที่ดูอยู่ถึงตอนนี้แล้วนะครับรบกวนนิดนึงครับกดให้ทีนึงนะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับและดูต่อนะเบาะด้านหลังครับ แน่นๆนะฮะอ่ายังไม่ได้สปานะแต่ผมไม่ได้ขายแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมสปาก่อนไอ้เบาะพวกนี้นะทั้งเบาะหลังเบาะคู่หน้าเดี๋ยวผมต้องยกถอดออกเพื่อที่จะดูดฝุ่นพื้นข้างล่างนะครับพื้นข้างล่างจะเป็นพรมเป็นกำมะหยี่เนาะก็จะดูดฝุ่นล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยหมดเลยนะครับฆ่าเชื้อนะโอโซนให้เรียบร้อยอ่ะประมาณนี้ด้านหลังครับรอยคีบ robot โรงงานผมแจ้งให้ฟังทุกคลิปว่าคืออะไรรอยคีบ robot โรงงานคือรอยคีบที่ robot จากโรงงานตอนผลิตเนี่ยเขาคีบตัวถังรถไปจุ่มสีนะครับทุกคันจะต้องมีรอยนี้ถ้าไม่มีสันนิษฐานเลยครับว่าฝั่งนี้โดนมานะครับอันนี้มีเดิมๆไม่ไม่ต้องมีปัญหาอะไรนะครับเม็ดองเม็ดอาร์ครอยคีบทุกอย่างชัดเจนอ่ะดูต่อด้านบนเนี่ยไอ้พวกริ้วพวกรอยพวกนี้เดี๋ยวเก็บนะครับอ่านะ ก็สีขาวนะครับมันก็จะเปื้อนง่ายเนี่ยเป็นเป็นรอยฝุ่นเนี่ยอันนี้เอามือลูบก็ออกเนาะเป็นรอยปงรอยเปื้อนอะไรนะครับก็เดี๋ยวล้างขัดสีกันอีกรอบนึงให้ดูสภาพแรกรับก่อนให้ดูความเดิมของรถก่อนตะเข็บเม็ดอาร์คเนี่ยมาเรียงตัวสวยๆกลมๆคมๆแบบนี้เลยในราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน แล้วเราได้ปียี่สิบเอ็ดไปใช้เราได้เลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่น โลไปใช้โอ้โหคุณผู้ชม โคตรคุ้มผมบอกได้คำเดียวว่าโคตรคุ้มใครที่มองหาวีออสสีขาวอยู่คันนี้ห้ามพลาดครับห้ามพลาดด้วยประการใดๆทั้งปวงนะครับเพราะว่ามันเป็นปีที่ใหม่ที่สุดแล้วตอนนี้นะครับแล้วก็คันนี้ไมล์น้อยที่สุดในบริษัทเพชรยนต์แล้วถ้าเป็นสีขาวนะครับไม่มีคันไหนกินไปคันนี้ได้แล้วนะฮะอ่ะด้านท้ายครับ ดูต่อนะครับด้านหลังนะครับไฟท้ายนะฮะ แอล อี ดี นะครับโลโก้ Vios โลโก้ Toyota ครบถ้วนนะครับแล้วก็กล้องถอยนี่ กล้องถอยมีให้เรียบร้อยครับกระจกหลังไล่ฝ้านะฮะ เดิมแท้โตโยต้า ไล่ฝ้าเบรกดวงที่สามครบถ้วนหมดเลยนะครับอ่ะมาดูท้ายต่อผมไขให้ดูนะ ชึบไขขึ้นมาครับดูยังไงครับเช็คท้ายก่อนเลยอันดับแรกน็อตฝากระโปรงนะครับเข้ามาฮะ น็อตฝากระโปรงไม่มีรอยขยับ อ่ะ น็อตฝาไม่มีรอยขยับ ไล่เคาะได้นะครับน็อตฝาไม่มีรอยขยับ นะครับอันนี้รอยเปื้อนเฉยๆนะครับเอาเหมือนพวกดินน้ำมันเนี่ยเห็นไหมอ่ะมือลูบก็ออก เห็นไหมฮะเดิมๆครับสปอตเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับข้างในครับคานด้านหลังฮะ มุดเข้ามาครับเม็ดอาร์คตะเข็บเดิมๆไม่มีแกะไม่มีแงะอะไรนะครับสวยงามมาก นะฮะพี่ๆที่สนใจ Vios สีขาวอยู่แล้วเป็นทุนเดิมนะครับอยากหาสักคันไว้ใช้นะจะซื้อให้ขับอ่าตัวเองขับเองซื้อให้ลูกขับซื้อให้ภรรยาขับหรือซื้อไว้แบบว่าเป็นรถคันที่สองไว้ขับเล็กๆสั้นๆในเมืองนะครับก็เรียกว่า city car นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่ตอบโจทย์เลยนะครับเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่ผมมีให้ครบนะฮะดูยังไงต่อเดิมไม่เดิมเปิดขึ้นมาครับฟุ้งฝุ่นบ้างนะคุณผู้ชมนะรถยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดนะครับซีลน้ำมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่ครับแผ่นแดมอยู่ครบอ่าครบถ้วน นี่ซีลเม็ดอาร์ค ไล่เรียงมาสวยๆแบบนี้เลย นะครับดูสองฝั่งอันนี้ก็เหมือนกันฝุ่นบ้างนะครับไม่ว่ากันเนาะแต่ให้เห็นแบบว่าสภาพแรกรับเนี่ย นะครับเดิมๆเลย เม็ดอาร์ค อ่ารอยซีล นะครับเปิดขึ้นมาซีลแผงตั้งท้ายเนี่ยสีขาวทั้งสองฝั่งเม็ดอาร์ครอยซีลนะครับไอซีลตรงนี้ผมเคยเล่าให้ฟังทุกคลิปอยู่แล้วนะครับถ้าซีลมันเป็นสีขาวเนี่ยสบายใจได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าไอซีลทำมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่ตรงนี้มันเป็นสีเดียวกับพื้นรถแบบนี้เมื่อไหร่นะครับสันนิษฐานไปเลยครับว่ามีการโดนชนมาแล้วก็มาซ่อมพ่นสีทำสีทำซีลกันนะครับถ้าแบบนี้คือเดิมๆนะฮะเดี๋ยวพาไปดูรอบคันเหมือนเดิมนะครับเรียบร้อยด้านหลังมาดูต่อนะครับเหลี่ยมสันตัวรถต่างๆครับฝั่งนี้คมชัดไม่มีบุบไม่มีบุ๋มไม่มีลักยิ้มอันนี้ผมปิดไม่สนิทเฉยๆนะ ผมปิดไม่สนิทเฉยๆไม่ใช่มันเผยอนะอ่าผมปิดสนิทเรียบร้อยแล้วโอเคไหม นะครับท้ายเดิมๆเหลี่ยมสันตัวรถคมชัด นะครับประตูหน้า อ่า หนากระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบาน เดิมแท้โตโยต้าทุกบาน สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันแปดร้อย บาทตลอดอายุสัญญาต่างจังหวัดออกรถได้ครับผมมีบริการฝากเซ็นให้ถึงที่นะครับนี่ รอยคีบ robot อ่าเม็ดอาร์ค ไล่เรียงมาสวยๆเลย นะครับใครได้ไปคุ้มคันนี้ผมบอกเลยนะ ได้เป็นปีเอ็ดได้ไมล์ เจ็ดหมื่น โลโอ้โหประมาณ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน น่ะนะครับก็ไมล์น้อยอยู่ดีอ่ะคุณผู้ชมนะฮะก็ไมล์น้อยอยู่ดีนะอีกคันหนึ่งไมล์แสนห้าคุณผู้ชมเลือกเอานะว่าจะเอาไมล์แสนห้าหรือจะเอาไมล์เจ็ดหมื่น นะครับอ่าเลือกเอานี่ สวยๆครับคุณผู้ชมครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมดูคลิปอยู่เนี่ย เอาเห็นสภาพรถแรกรับเนี่ยแรกเข้าเนี่ยผมเชื่อนะว่าคนที่เข้าใจรถมือสองจริงๆอ่ะนะครับ ชอบการดูรีวิวแบบนี้เนี่ยเพราะว่าเราได้เห็นรถตั้งแต่ต้นน้ำเนาะเราได้เห็นว่าก่อนที่มันจะทำให้มันสวยงามแล้วอ่ะมันเป็นสภาพไหนนะครับเพราะบางคนเนี่ยจะมีมุมมองแบบว่าเอ้ยทำไมคุณไม่เอารถที่แบบมันพร้อมขายมาให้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 เขาดู แล้วถ้ามันพร้อมขายแล้วพี่จะรู้ไหมว่ารถมาเนี่ยต้นน้ำเนี่ย มันเป็นสภาพไหนเพราะถ้ามันทำแล้วมันสวยหมดทุกคันแหละ ผมพูดถูกไหมถ้ามันทำแล้วมันสวยหมดทุกคันแหละถ้าพี่ยิ่งดูไม่เป็นนะพี่ยิ่งต้องดูรถแบบนี้นะครับพี่ยิ่งต้องดูตั้งแต่ต้นน้ำถ้าพี่ดูรถเป็นโอเคไม่ว่าอะไรพี่จะดูรถตอนสวยงามเรียบร้อยแล้วก็อันนั้นก็แล้วแต่พี่ถูกไหมฮะแต่ถ้าพี่ดูไม่เป็นนะครับ พี่ควรดูตั้งแต่ต้นน้ำแบบนี้นะครับว่ามันมาแบบนี้นะมันไม่ได้บุบไม่ได้บุ๋มอะไรมานะนะครับไม่ใช่ดูตอนที่แบบมันสวยกิฟแล้วสวยกิฟแล้วพี่ก็ดูไม่ออกอยู่ดีว่ามันโดนไม่โดนผมพูดถูกไหมอ่ะผมบริสุทธิ์ใจที่จะให้ดูแบบเรียวๆนะครับนี่ เดิมๆ นะครับลมยางไนโตรเจนลมยางธรรมดานะครับน็อตเดิมๆไม่มีรอยขยับมีแต่ฝุ่น แค่นั้นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเก็บตรงนี้ก่อนเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูเลขไมล์กันนะครับไมล์เจ็ดหมื่นเจ็ดพันโลจริงหรือเปล่า เดี๋ยวมาชมสักครู่ขอเก็บแป๊บหนึ่งครับ อ่ามากุญแจนะครับ immobilizer keyless อ่ะจึ๊บขึ้นมาฮะบนตัวรถเสียบ บิดกุญแจดูครับเลขไมล์เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบกิโลเมตรคุณผู้ชมเลขไมล์โคตรสวยเจ็ดเจ็ดเจ็ด lucky number สตาร์ทเครื่องชึ่งเดียวติดนะครับผมเปิดประตูไว้ด้วยตอนที่ผมไขสตาร์ทนะเปิดประตูไว้ด้วยเสียงเครื่องยนต์เดินนิ่งๆเลยนะครับอ่ะดูนะ เจ็ดหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย โลนะครับระบบแอร์เป็นระบบออโต้นะครับก็ปรับอุณหภูมิได้ปกติทั่วไปนะลมแอร์อ่ะปรับให้ดู แรงไหม ที่สำคัญเลย Vios อะข้อดีนะครับหนึ่งเลยความอึดถึกทนสองคือแอร์โคตรเย็นนะครับจอตรงกลาง touch screen มีให้เรียบร้อยแล้วนะครับจอเปื้อนนิดนึงเดี๋ยวค่อยไปล้างทำความสะอาดเช็ดกันอีกทีนึงใส่แผ่น ดี วี ดี ได้นะครับอ่า ยู เอส บี ได้ T-Link ได้นะครับบลูทูธได้ปกติทั่วไปเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่คุ้มค่าคุ้มราคาออปชั่นเนี่ยค่อนข้างจะครบถ้วนในเขาเรียกว่าในการใช้งานในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว นะครับแล้วก็ทนครับอ่ามันไม่ซับซ้อนเนาะ Toyota Vios นะครับ Traction Control การลื่นการถลายการล้อหมุนฟรีมีให้ครับกระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวเรียบร้อยหมดแล้วอ่ะท้ายคลิปแรกคุณผู้ชมเรามาดูกันในเรื่องของหน้าห้องเครื่องกันหลายคนดูอยู่นะว่าเอ้ยด้านหน้ามันจะมีตำนงตำหนิอะไรมาบ้างหรือเปล่านะครับมาชมกันนะครับกับสีขาว หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดปียี่สิบเอ็ดเลขไมล์ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน โลคันนี้จะสวยครบทุกองอ่าทุกองค์เครื่องไหมไปชมครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาดูกันต่อในส่วนของหน้าห้องเครื่องยนต์กันนะครับเครื่องยนต์ครับตามสไตล์ของ Vios เลยฮะ Duo วี วี ที ไอ ครับสี่สูบแถวเรียง ดี โอ เอช ซี หนึ่พันห้าร้อย ซีซี หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยแปด แรงม้าครับเบนซินล้วนๆนะครับห้องเครื่องฮะผมยังไม่ได้ล้างทำความสะอาดครับให้ดูฮะแห้งสนิทไม่มีคราบไหลเยิ้มของเหลวน้ำมันอะไรไหลรั่วซึมครับแล้วก็ดึงดึงดึงให้ดูนี่นะฮะเช็คนะครับ สายวัดน้ำมันเครื่องนะครับไม่มีไอไม่มีละอองอะไรออกมานะครับเครื่องยนต์ฟิตฟิตเลขไมล์แค่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับแล้วก็ตามที่ผมคาดเนาะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ดูตำหนิก่อนนะมีนิดนึงนะครับตามที่ผมคาดนะครับอ่าแก้มฝั่งซ้ายนะครับมีการพ่นสีทำสีมานะครับก็เป็นในเรื่องของริ้วรอยปกติทั่วไปนะครับเป็นแค่แก้มไม่เฉยนะฮะ เนี่ยเห็นไหมเวลาน็อตขยับนะผมให้ดูตัวอย่างเลยนะครับเวลาน็อตขยับเห็นไหมฮะหัวน็อตเนี่ยมันจะมีการแบบถลอกสีถลอกไปนะครับแต่อันนี้เป็นแค่แก้มนะครับก็เก็บงานแก้มไม่เฉยเนาะในเรื่องของพวกริ้วรอยอะไรพวกนี้ก็ต้องไขไปไปไปพ่นสีทำสีนะครับไม่ว่ากันเนาะฮะแต่คานเดิมๆไม่มีรอยขยับนะครับคานเดิมๆนะครับไม่ได้ชนแบบว่าชนหนักถึงข้างในอะไร นะครับอ่ามีแค่นิดเดียวผมบริสุทธิ์ใจที่จะให้ดูนะครับผมไม่มีหมกไม่มีเม็ดเพราะฉะนั้นกับรถเลขไมล์ที่ เจ็ดหมื่น โลเนี่ยแล้วมันเป็นแค่แก้มเนี่ยแก้มเป็นแค่อะไหล่ชิ้นหนึ่งเนี่ยข้างนี้ไม่เป็นไรนะฮะเนี่ย แก้มเป็นแค่อะไหล่ชิ้นหนึ่งนะที่เหลือเนี่ยเดิมๆหมดเลยคุณผู้ชมตัดสินใจได้นะครับเอาที่เราสบายใจนะครับนะเอาที่เราสบายใจเบ้าโช้คฮะเม็ดอาร์คครับตะเข็บเดิมนะครับติ๊กเกอร์มอกนะครับแก้มฝั่งนี้ไม่มีขยับคานไม่มีขยับน็อตฝาโปรงฮะนี่ไม่มีขยับตาปั๊มโตโยต้าครับ เนาะอันนี้มันจะเปื้อนฟงเปื้อนฝุ่นบ้างมองมองไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับแต่ก็ยังเห็นลางๆว่าเป็นคำว่าโตโยต้า นะครับฝาเดิมครับโตโยต้าห้องเครื่องแห้งสนิท สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันแปดร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับสติกเกอร์เหรียญบาทสติกเกอร์น้ำยาปรับอากาศนะครับซีลอ่ะ จิกให้ดู ซีลอ่ะมันจะเปื้อนฟงเปื้อนฝุ่นไม่เป็นไรตรงนี้เดี๋ยวล้างออกนะครับเช็ดออกหมดแหละเนาะแต่ให้ดูว่าซีลเล็บจิกเข้าอะไรจิกเข้าหมดเลย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมรถปียี่สิบเอ็ดไมล์แค่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน โลและโคตรสวยนะครับมีแก้มตรงนี้นิดเดียวที่มีการทำสีพ่นสีมาแค่นั้นเองนะครับที่เหลือก็เดิมทั้งคันนะครับแล้วแก้มก็แก้มเดิมนะแก้มไม่ได้เปลี่ยนนะครับก็เป็นแบบอาจอาจจะมีแบบริ้วรอยรอยขูดรอยอะไรพวกนี้นิดหน่อยแล้วก็ทำสีเคลมประกันอะไรพวกนี้นะครับก็เรื่องปกติของรถนะเราก็ขับบางทีสะเก็ดหินอะไรอย่างเงี้ยก็มีกันบ้างปกตินะครับไม่ได้มีเข้าถึงโครงสร้างแน่นอนนะครับตรงนี้การันตีให้นะเพราะว่าเราตรวจรถอีกสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดนะครับ ตามนี้ครับคุณผู้ชมครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่นมิดไมล์ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน โลปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ หกพันแปดร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับใครสนใจรีบโทรมาครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมมีแค่คันเดียวปียี่สิบเอ็ดและไมล์หลักหมื่นเนี่ยนะครับห้ามพลาดเลยนะครับเดิมทั้งคันมีประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยหนึ่งปี สองหมื่น กิโลเมตรเข้าศูนย์โตโยต้าเลยภาษีพรบผมมีให้ครบหมดแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้าสวัสดีครับ